ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี บ้านดนตรีคีย์บอร์ดคนรักดนตรี ทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็มาต่อเนื่องกันด้วยเรื่องของการที่เรา จะต้องเปลี่ยนอะไหล่ชิ้นหนึ่งนะครับเป็นตัวเล็กๆนะครับ นี่นะครับให้เห็นชัดๆนี่คือสวิตช์เปิดปิดของเจ้า Yamaha PSR ตระกูล S นะครับใช้ตั้งแต่ เอส เจ็ดห้าศูนย์ ขึ้นไปถึง เก้าเจ็ดห้า นะครับ อ่า ปัญหาก็คือ เครื่องเปิดติดแต่ปิดไม่ได้นะครับนะปัญหาแรกครับคือตัวนี้เลยครับนะครับตัวนี้เลยครับผมใครต้องการอะไรก็กิ้งก้างมานะครับศูนย์ หก ห้า หนึ่ง หนึ่ง สอง ห้า แปด สี่ เก้านะครับอ่าไม่ว่าจะเป็น เก้าเจ็ดศูนย์ เก้าเจ็ดห้า เจ็ดเจ็ดศูนย์ เก้าห้าศูนย์ และ เจ็ดห้าศูนย์ นะครับที่เปิดติดปิดไม่ได้นะครับ อ่าท่านอย่าไปเปิดเก็บอาการนั้นไว้เดี๋ยวมันจะพังนะครับผมต้องให้มันไปตามระบบกลไกของเขานะครับผม ทีนี้วิธีการก็คือ ถ้าเป็นรุ่นอย่างเครื่องนี้เป็นเจ็ดห้าศูนย์นะครับลูกค้าส่งมาจากลาดหลุมแก้ว ก็คือเราไม่ต้องรื้อบอร์ดพวกนี้ออกนะครับอ่าเพราะว่าลูกค้าสอบถามผมมาเยอะว่าเออซื้อไปแล้วเปลี่ยนไม่เป็นนะครับอ่าวิธีการก็คือหนึ่งนะครับผม อ่ามันจะมีน็อตยึดตรงคอนโซลหน้านี่ฮะเห็นไหมฮะ นี่ครับตรงนี้นะฮะ รอบอยู่นี่ประมาณแปดตัวนะครับนี่ครับตัวที่สองนี่ฮะ ตัวที่สามตรงนี้ตัวที่สี่นี่ครับ นะครับ ที่สามสี่นี่ห้านะครับ ครับผมเดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ คือตรงนี้เราจะต้องถอดบอร์ดออกนะครับบอร์ดข้างในแล้วก็ที่สิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือสายแพร สายแพรหน้าจอตัวนี้นะครับรุ่นนี้ต้องระวังนะฮะ ถ้า ดึงไม่ดีนี่แตกนะครับแตกปุ๊บนี่เป็นเรื่องเลยนะฮะ แล้วก็สายแพรเมนมันมีสามตัวหนึ่ง สองนะครับตัวนี้นะครับเป็น control แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นปุ่มของพวก เอ บี ซี ดี ตัวนี้ก็เป็นหลักเหมือนกัน ที่เราจะต้องถอดนะครับคือมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับผม หกชิ้นนะครับแล้วก็เจ็ดตรงนี้ด้วยนะครับอ่าที่เหลือก็คือไม่ต้องถอดนะครับแค่เอาน็อตตัวนี้ออก มันก็จะหลุดเสร็จแล้วเราก็แค่ไปจัดการ ดึงตัว นี้ออกมานะครับนี่ครับตัว วอลลุ่มกลมๆนี่นะครับนี่นี่นะฮะ ตัวตีนะครับมือในผมถืออยู่ แล้วจะมีน็อตยึดอยู่หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ดึงถอดออกมาได้นะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวจะ มาแกะให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าเวลาถอดเราจะถอดยังไงครับผมขอบคุณมากครับแป๊บหนึ่ง ครับ ก็เดี๋ยวมาดึงกันเลยนะครับผม แป๊บหนึ่งนะครับ ต้องระวังนะครับรุ่นนี้มันจะเป็นรุ่นเสียบนะฮะไม่ใช่มีสลิปล็อกเหมือน ตัวพวกเก้า เจ็ดศูนย์หรือเจ็ดเจ็ดศูนย์ขึ้นไปนะครับต้องดึงออกมา แล้วสังเกตมันรูเล็กๆครับมีความเสี่ยง นะครับผมแล้วก็เราก็ถอดนี่มานะครับ หนึ่งตัวนะครับ สองตัว ส่วนตัวนี้นะฮะ อ่าถ้าเป็นเจ็ดห้าศูนย์นะฮะบอร์ดมันไม่ใหญ่มาก เราถอดจากมุมนี้ได้เลยนะครับ อ่าเพราะเวลาบอร์ดออกไปมันค่อยจะไม่มีปัญหาเห็นไหมครับนี่ นี่ครับ ถ้าจะให้ดีก็ต้องหาอะไรมามาปิดตรงนี้ไว้นะกันมันแตกนะครับผม เสร็จแล้วก็มาถอดนี่ครับ อ่านี่ นะฮะ ค่อนข้างที่จะแน่นครับพวกนี้ แน่น อ่า ปั๊บอ่าเห็นไหม แล้วก็นี่นะครับสลักจอนะฮะ ค่อยดึงครับผม แค่นี้แหละครับ เนี่ย ทีนี้ก็ไขน็อตที่อยู่รอบด้านนี้ออกหมดเลยนะฮะ ไม่ต้องไปถอดบอร์ดนะครับบางคนไม่เข้าใจไปไปถอดบอร์ดออก หรือชิบหายไปวอดป่วงหมดนะทีนี้ยิ่งไปกันใหญ่เลยนะอ่า มีเทคนิคของมันครับเนี่ยครับอยู่ตามนี้นะฮะ อ่าเดี๋ยวเอาไฟมาหน่อยไฟส่องมา เห็นไหม อ่ะเดี๋ยวผมตัดภาพก่อนอ่ะมาตรงนี้อีกทีหนึ่งนี่ครับนี่ มันจะเป็นมุมเป็นเว้าให้อยู่แล้วนะฮะสังเกตให้ดีๆอ่าครับ เมื่อกี้นี้มีลูกค้ามาส่งของที่ร้านเราก็ มีบริษัทขนส่งอยู่ในตัวเลยนะครับ เพื่อความรวดเร็ว นะครับลูกค้าบางท่านแปลกใจว่าเอ๊ะ ทำไมไอ้ สั่งปุ๊บโอนเงินปั๊บแล้วส่งเลยครับใช่แน่นอนครับเพราะว่าเราบริการให้รวดเร็วครับ อ่าลูกค้าอยากได้ของนะครับผมเสาร์อาทิตย์ก็ส่งได้ครับ นะครับเพราะฉะนั้น มั่นใจครับซื้อของจากทางบ้านดนตรีคีย์บอร์ดคนรักดนตรีปากพนังหรือหนองคายนะฮะ ท่านได้รับของเร็วแน่นอนครับ อ่าเร็วช้านี่อยู่ที่ขนส่งนะครับแต่ว่าเราส่งเราส่งเร็วแน่นอน <laughs> นะนี่ครับอีกตัวหนึ่งนะฮะน็อตอยู่ตรงนี้อีกตัวหนึ่ง อ่าท่านก็ขันเลยนะฮะนี่ สิ่งสำคัญนะฮะต้องระวังเรื่องสายแพนะครับ สายแพเนี่ย แต่ถ้าแตกมาเราก็มีบริการนะครับอย่าไปตัดนะฮะ หลายท่านนะไปไปตัดอยากประหยัดนะฮะ แต่เขาอาจจะไม่รู้ว่ามันมีอะไรนะฮะอยู่ที่เราเนี่ยฮะ นี่ตัวนี้ด้วยตัวหนึ่งนะฮะตัวนี้ นี่นี่ตัวนี้บังไว้อยู่เห็นไหมครับ อ่าเราก็ไขเลยครับ เพราะถ้ามันรวนนะครับตัดแล้วไม่ดีเนี่ย เวลาท่านเสียบกลับไปแล้วเปิดเนี่ยครับ ระบบมันวิ่งปั๊บ สัญญาณมัน พันกันนะฮะเรียบร้อยเลยนะฮะ บอร์ดช็อตนะฮะ บอร์ดช็อตนี่โอ้โหนี่ครับบอร์ดตัวนี้นะฮะแพงครับถ้าไปซ่อมนะครับเพราะนั้นต้องระวังครับตัวนี้ นะครับ ถ้าเปลี่ยนก็เป็นหมื่นนะครับผม ของดนตรีไม่ต้องห่วงครับแพงพอๆกับรถนะฮะ หลายท่านบอกโอ้ย อะไรนิดเดียวทำไมมันแพงจังอาจารย์โอ้โห มันเป็นของใช้เฉพาะทางครับผมแล้วมันที่สำคัญคือมันหาซื้อไหนไม่ได้ นะครับมันเลยแพงครับ ผมนี่ต้องสั่งนำเข้ามาหมดนะฮะ อันนี้ดูดขึ้นมาเลย ปั๊บเห็นไหม เดี๋ยวก็จะทำการ แกะ บอร์ดข้างหน้าออกนะครับทีนี้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ วางก่อน ครับโอเค พอตะแคงนะครับให้ตะแคงพาดไว้อย่างนี้นะครับผมหรือจะคว่ำทั้งหน้าหมดเลยก็ได้นะครับไม่เป็นไรแล้วแต่ใครถนัดนะครับ ทีนี้เราก็ค่อยๆดึงเอาตัวไดแอนนี้ออกมานะครับก็จะเห็นน็อตอยู่ตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่ครับ ก็เราก็สามารถที่จะขันมันออกมานะครับผม ขันออกมาได้เลยนะครับ เสร็จแล้วไอ้เจ้าบอร์ดนี้มันก็จะหลุดออกมานะครับ อ่า ตัวนี้จะเป็นตัวยึดหลักเลยนะฮะแล้วก็ข้างในอีกหกตัวนี่นะ ค่าแรงจะแพงหน่อยนะครับ หลายคนบอกโอ้ยเปลี่ยนแค่ลูกยางนี่ไม่ต้องโอ้มาดูเลยครับ process เขามันมีความเสี่ยงครับ ถ้าไม่ไม่มีเทคนิคจริงๆก็ถอดลำบากนะครับผม อ่า ควรจะไปหาช่างด้วยนะครับแล้วก็เอาคลิปนี้ให้ช่างดูนะครับ เพราะบางทีไปอาจจะ บางทีผมก็เข้าใจครับทางใครทางมันบางทีเขาไม่รู้ทาง มันก็ลำบากครับผมเนี่ยครับเดี๋ยวมันจะออกมานะครับ เนี่ยครับมันจะออกมา เนี่ยมันจะออกมาเห็นไหมครับเราก็ค่อยๆดึงออกมาอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผม พักไว้นิดหนึ่งนะครับเพราะว่าคงคงต้องใช้มือประคองออกมานะครับผมนี่ครับหลักๆก็มาแกะตรงนี้เดี๋ยวบอร์ดมันก็จะไหลออกมาตรงนี้นะครับผมเราต้องค่อยๆประคองด้วยนะครับ อ่านะครับ ประคองไว้เนี่ยครับวิธีการถอดออกมานะฮะเดี๋ยวผมจะมาบอกต่อว่า step ต่อไปคืออะไรนะครับยังมีอีกนะฮะ โอเคครับลืมบอกไปว่ามันยังจะมีตัว ground ที่ยึดกับตัวบอร์ดไว้แล้วก็น็อตตัวสุดท้ายอยู่ตรงกลางตรงรูนี้นะครับ เมื่อเราไขน็อตออกทุกอย่างแล้วนะครับผมก็ค่อยๆยกขึ้นนะครับเห็นไหมครับ มันจะค่อยๆออกมา เห็นไหมครับ ก็ต้องพยายามพยุง สายแพรไว้ด้วยนะครับเพราะสายแพรมันจะหลุดออกมาด้วย นะครับผม อ่าเห็นไหมครับ ตัวบอร์ดเริ่มหลุดออกมาแล้วนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตพยุงเมนบอร์ดออกมาแป๊บหนึ่งนะครับผมบอร์ดอ้าวเรียบร้อยนะครับเนี่ยครับมันก็จะเป็นลักษณะหน้าตาอย่างนี้นะครับ อันนี้เขาก็เรียกว่าบอร์ดหน้านะครับบอร์ดหน้าซึ่งจะมีตัวของจอ ถ้าจะเปลี่ยนจอ หรือสายแพรจอเนี่ยครับ ก็ต้องเปลี่ยนตรงนี้ด้วย ทีนี้เราจะเปลี่ยน ตัวนี้นะครับสวิตช์เปิดปิดครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือต้องถอดตัวนี้ออกแล้วก็ถอดจอออกมานะครับผม นี่ครับก็จะมีสายแพรตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับผม สายแพรตัวนี้อีกตัวหนึ่งเพราะว่ามันบังน็อตไว้อีกสองตัวที่อยู่ข้างในนี้นะครับเนี่ยครับนี่เห็นไหมครับน็อต นะฮะส่วนด้านนี้ด้านซ้ายไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวนะครับไม่เกี่ยวกับมัน เราถอดสายแพรแล้วก็ร้อยน็อตทั้งหมดสอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบประมาณสามสิบสามตัวนะครับที่อยู่ตรงนี้เราจะต้องถอดออกหมดเลยนะครับผม เอาละครับผมก็ลัดขั้นตอนมานะครับตามตามที่บอกว่า ให้ดึงสายแพรตรงมุมขวานี้ออกค่อยๆดึงนะครับแล้วก็พาดมาตรงนี้ อันนี้จอก็ถูกถอดออกมาแล้วนะครับผม เรียบร้อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวก็แอลกอฮอล์เช็ดทำความสะอาดพวก นี้นะครับปลาย ปลายของอ่า ไอ้นี่นะครับ หรือกระดาษทรายเบอร์หนึ่งพันก็ได้ครับ เช็ดสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อ อทำความสะอาดคราบตะกันนะครับเพราะคีย์บอร์ดตัวนี้ก็นานแต่ของเขาก็เดิมๆเลยนะครับตัวนี้ฮะโอเคครับทีนี้เราก็กลับมาดึงตัวนี้ออกมานะครับเนี่ยดึงออกมา ดึงบอร์ดหน้าออกมาค่อยๆดึงนะฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมันจะมีสลักดึงไว้อยู่ นี่นะครับ อ่า โทษทีนะครับผมดึงจากมือซ้ายมือเดียวเลย เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งนะฮะ ครับเมื่อกี้มันติดนี่นะครับลืมไป ครับเราต้องถอดฝาฝาวอลลุ่มด้วยนะครับมันก็จะออกมาง่ายๆครับทีนี้นี่เห็นไหมครับ เอาละ นี่คือตัวตัวปัญหามันจะอยู่ตรงนี้ครับนี่ นี่ครับ เหตุผลมันก็คือคาร์บอนเขาเสื่อมสภาพนะครับ เห็นไหมฮะคาร์บอนเขาเสื่อมสภาพแล้ว อ่าควรต้องเปลี่ยนอันใหม่นะครับบางท่านไปใช้วิธีประหยัด ก็คือเช็ดทำความสะอาดแล้วใส่กลับไปได้ครับได้แต่ไม่ไม่นานครับก็ต้องเสียเวลามาแกะอีก ทีนี้การแกะเข้าแกะออกเนี่ยท่านก็รู้อยู่ว่าความเสี่ยงมันจะเกิดจากอะไรโดยเฉพาะพวกสายแพรต่างๆนะครับ เสียบเข้าเสียบออกดึงเข้าดึงออกนี่ก็มีโอกาสเสี่ยงที่สายแพรจะชำรุดทรุดโทรมได้นะครับเพราะฉะนั้นเปลี่ยนได้เลยนะครับ ติดต่อมาได้ครับทางอะไรสำหรับตัวนี้นะครับ Yamaha PSR รุ่น S ทุกรุ่นนะครับนี่ครับ นี่ฮะ เรามีจำหน่ายนะครับผมที่บ้านดนตรีคีย์บอร์ดคนรักดนตรี ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง หนึ่ง สอง ห้า แปด สี่ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สอง เจ็ด ห้า นะครับคลิปนี้เป็นการแนะนำวิธีการ ถอดเปลี่ยนตัว สวิตช์เปิดปิดนะครับนะฮะไม่ต้องสงสัยไปถึงบอร์ดหรือว่าโทษว่าเครื่องนู่นนี่นั่นนะครับเขาสร้างมาให้แล้วนะครับเขารู้นะครับพวกช่างออกแบบเนี่ย เขารู้อยู่แล้ววิศวกรว่านานไปเนี่ยเครื่องดนตรีของท่านเนี่ยมันจะมีปัญหาจุดใดมากที่สุดเขาก็ถึงผลิตอะไรออกมานะครับนะฮะเพราะนั้น ถ้าเปิดติดปิดไม่ได้นะครับไม่ต้องตกใจครับ เล็งมาที่ตัวนี้ตัวเดียวเท่านั้นติดต่อมากับทางบ้านดนตรีคีย์บอร์ดคนรักดนตรีหรือจะส่งเครื่องมาให้เรา ทำการเปลี่ยนให้นะครับก็ค่าแรงก็อาจจะสูงหน่อยนะครับผมเพราะว่า เนี่ยครับตามที่ที่แจ้งไปนะครับในคลิปนะครับว่าเรา ต้องทำหลายขั้นตอนนะครับผมเดี๋ยวก็ต้องใส่กลับนะครับ แล้วก็เปิดติดปิดได้แน่นอนครับผมขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวตัวนี้เราก็ทิ้งไปนะครับส่วนตัวนี้เราก็แค่ใส่เข้าไปในบล็อก แล้วก็ไอ้นี่ก็ ทำความสะอาดให้ลูกค้านิดหน่อยนะครับเสร็จแล้วเราก็ ปัดฝุ่นปัดอะไรเสร็จสับน้ำหน้าจอนะฮะจากนั้นก็ใส่กลับไป แนะนำอีกนิดนึงนะครับ เพื่อความชัวร์เพราะว่ามันก็ไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์เผื่อว่ามันอาจจะไม่ใช่ที่สวิตช์เราก็ต้องมาลองเปิดปิดดูก่อนนะครับถึงจะปิดน็อตให้มันเรียบร้อยนะครับผมวิธีเปิดปิดก็คือนำบอร์ดทั้งหมดเนี่ยไปประกอบกันที่บอร์ดใหญ่นะครับกับจอนะครับผมอ่าจะได้รู้ว่าอ่ามันเปิดติดไหมนะครับจะได้ไม่ไม่มีปัญหาต้องดึงเข้าดึงออกอีกนะครับผมครับขอบพระคุณมากครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับสิบสามนาทีกว่าขอบพระคุณมากครับ